สวัสดีครับเผด็จการลงทุนครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับที่ 2 กรกฎาคม วันนี้ก็ SET Index ก็บวกสดใส ถ้าสังเกตดู 2-3 วันก่อนที่ตลาดเนี่ยมา test ประมาณ 1,350 ใช่ไหมครับ กลายเป็นว่าเมื่อเช้านี้ก็เปิดกระโดดเลยนะครับ ก็ทำ high 1376 นะครับ ก็ low อยู่ที่ 1353 นี่ก็เหนืออยู่ในกรอบก็น่าจะมีโอกาสที่จะเล่นในกรอบ 1350 ถึง 1,400 นะครับมูลค่าการซื้อขายก็ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นมานะครับ อยู่ที่ 84,000 กว่าล้านนะครับ ผมคิดว่าก็ในภาพรวมเนี่ยถ้าเรามาดูในฝั่งของตลาดหุ้นในเอเชียของเราในช่วงวันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะบวกกันอยู่ที่ประมาณ 1-2% เขียวสดใสเลยก็อาจจะขานรับพวกตัวเลขเศรษฐกิจของจีนที่ดีนะครับ ตอนนี้ก็ enjoy ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงเดือนที่ผ่านมาที่ค่อนข้างจะสดใสทั้ง PMI ตัวเลขนู้นนี้นะครับ อย่างล่าสุดเมื่อกี้นี้ผมเห็นนะตอนที่อาจเห็นมีตัวเลขคนตกงานในอเมริกาก็ที่คาดกันไว้ในประมาณ 12.3% นะครับ ออกมาจริง 11.1% นะครับ ก็ถือว่าน้อยกว่าคาดนะครับ ดูดาวโจนส์ฟิวเจอร์คือตอนนี้ตลาดหุ้นมันยังไม่ได้เปิดใช่ไหมครับ ก็ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็บวกมาเกือบ 1.7% เลยนะครับ ก็อาจจะขานรับพวกตัวเลขพวกนี้นะครับ ก็หวังว่าพรุ่งนี้นะครับวันสุดสัปดาห์ของบ้านเราก็น่าตลาดก็น่าจะตลาดหุ้นไทยก็น่าจะ enjoy บ้าง อาจจะบวกต่อก็ได้ โอเคครับ มาตามพอร์ตการลงทุนของเราต่อนะครับ ที่ผมทำให้ดูนี้ก็มาดูในส่วนของ chayo นะครับ ถ้าดู chayo ก็จะเป็นหุ้นที่อาจจะไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกับตลาดมากนักนะครับ คืออาจจะแทบไม่ไปเลยเพราะตลาดบวกแล้วเขาไม่ไปไหนเลยนะครับ ปิดที่ 6.10 ก็ซึ่งจะไม่ต่างกับวันก่อนหน้านะครับผมยังไล่เลียงอยู่ในใกล้ๆ 6 บาทอะไรตรงนี้นะครับ ใกล้ๆทุนของเราตรงช่วงนี้ ยังถือต่อรอลุ้นมันจะฟื้นขึ้นไปสักทีนะครับ ก็อาจจะไม่แน่ใจว่าอาจจะมาในช่วงจังหวะที่ตอนตลาดหุ้นลบหรือเปล่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับผมสำหรับ chayo ตามติดกันต่อแต่ถ้าณปัจจุบันก็คงมองเป็นถือไปก่อน ตัวถัดมาที่ค่อนข้างที่จะทำได้ดีขึ้นอย่างที่เราตามมาตั้งแต่ซื้อวันนี้ใช่ไหมครับ ที่ผมอาจจะบอกว่าผมตีเส้นเป็นแนวขาขึ้นนะครับ ระยะสั้นๆที่มันมาเล่นอยู่ใต้เส้นจนมันทะลุขึ้นมาใช่ไหมครับ มันทะลุขึ้นมาแล้วก็พยายามไป test ที่ประมาณสัก 30.25 อะไรตรงนี้นะครับ ประมาณ 30.25 แล้วไม่ผ่านก็ปิดไปที่ประมาณสัก 30 บาทนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ได้แบบไม่ได้แย่อะไรนะครับ ผมก็อยู่ในกรอบนี้ก็ถ้าจะให้ดีก็หวังขึ้นไปเล่นกรอบข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะดูว่าไม่แน่ใจว่าขึ้นมาแบบนี้แล้ว จริงๆอยากให้ดีก็คืออยากให้ทำเหนือไฮยอดตรงนี้นะครับ แล้วค่อยพักเป็นมุมถ้าดูแบบนี้ทางผมก็อาจจะยังคงถือต่อสำหรับ com7 ในมุมมองส่วนตัวนะครับ ตัวถัดไปครับ gpsc นะครับ หลังจากรอคอยมาหลายครั้งเข้าซื้อไปตอนที่มันเบรกแนวตรงนี้นะครับ แนวต้าน แนวกดที่เป็นขาลงตรงนี้นะครับ เบรกมาซื้อปึ้งไหลทันทีโดนเบี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงตรงนี้นะครับ แล้วค่อยๆไต่ขึ้นมาตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจ ตอนที่ผมซื้ออย่างที่บอกครับ ผมอาจจะ ซื้อเร็วไปนะบางคนบอกว่าซื้อเร็วไปเหมือนกันผมณภาพตอนนั้นที่ผมเปิดเข้ามาดูพอดีแล้วผมเห็นตรงนี้ก็เลยดันซื้อไปครับแต่ถ้าดูเนี่ยผมชอบที่มันแบบทำ low ที่สูงขึ้นเล็กๆนะครับตรงนี้พอขึ้นมาตรงนี้แล้วอ่ะมีเทตรงนี้ให้ใจเสียวลงมานิดนึงนะครับใจหายนิดนึงก็ค่อยๆไต่ถ้าแบบนี้ก็หวังไป test ประมาณสัก 77.75 หรืออะไรตรงแถวแถวโซนนี้ที่เคยเลี้ยงอยู่ตรงนี้นะครับน่าจะเริ่มดูดีขึ้นอย่างที่ผมบอกครับบางครั้งถ้าโดยเทคนิคบางคนที่เขาซื้อเนี่ยเขาก็จะรอให้มันแบบเหนือ high ตรงนี้เบรกขึ้นมาก่อนแล้วอาจจะค่อยๆซื้อแต่อย่างที่บอกนะผมดูในส่วนของ time frame ที่ 30 นาทีนะครับก็คือทุก 30 นาทีเนี่ยแท่งเทียนจะเกิดขึ้น 1 แท่งนะครับถ้าภาพแบบนี้ก็เป็นผมก็อาจจะยังถือลุ้นต่อไปสำหรับ gpsc ที่เป็นลูกรักมาหลายๆ ครั้งนะครับค่อนข้างชื่นชอบหุ้นตัวนี้เป็นการส่วนตัวนะครับถัดไปสุดท้ายนะครับตัว mint นะครับ Minor Group นะครับตอนที่ซื้อไปก็แท่งประมาณนี้เลยครับเริ่มเบรกเส้นนี้ขึ้นมาเอาอีกครับไม่สนใจจะเบรกตรงนี้ไหมซื้อไปก่อนไหลมาให้ใจเสียภาพคล้ายกับตัวเมื่อกี้เลยแล้วก็โอเคไหลไต่ขึ้นมาแนวต้านตรงนี้ที่มองไว้นะครับก็อาจจะมองเป้าเป็นข้างบนเหมือนเดิมนะครับแต่ผมว่าพรุ่งนี้ต้องรอดูว่าถ้าตลาดเอื้อเนี่ยไม่รู้ว่าเนี่ยตรง high ตรงประมาณเนี้ยนะครับประมาณสัก 21.8 หรืออะไรตรงนี้ครับเอ้ย21.75 หรืออะไรประมาณนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า 21.8 หรืออะไรประมาณนี้ครับตรงช่วงนี้ว่าจะถ้าทะลุตรงนี้ได้ก็น่าสนใจนะอาจจะขึ้นไปแบบ test 23 บาทหรือเปล่าอันนี้ก็มองแบบเวอร์หวังแบบเวอร์หน่อยนะครับถ้าตลาดมันเอื้อก็ไม่แน่นะครับสำหรับmint ก็ถือต่อไปนะครับอย่างที่บอกพอการลงทุนตอนนี้ก็เริ่มเอาคืนมาใกล้ 6 แล้วใช่ไหมครับอย่างที่เราเริ่มตั้งแต่ EP แรกประมาณ 500,000 ต้นๆนะครับตอนนี้ก็ขึ้นด้วยตลาดมันเอื้อนะครับไล่เรียงมาจนกลับมาใกล้ๆ test ที่ประมาณ 600,000 บาทอีกครั้งหนึ่งโดยภาพรวมนะครับเดี๋ยวก็ลองมาตามดูกันต่อนะครับถ้ามีอะไรแต่วันนี้ไม่ได้มีออเดอร์อะไรนะครับยัง run ถือหุ้นสื่อ4ตัวนี้ต่อไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวรอตามดูกันต่อว่าผมจะทำยังไงกันต่อนะครับตรงนี้ว่าผมจะเอาตัวรอดนะครับในการที่พาพอร์ตค่อยๆไต่ขึ้นไปก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
Goodbye.